แดดดีดีเดินออกกำลังกายเพื่อนๆ เดี๋ยวเอาดอกไม้ให้ดูสวยๆ ดอกไม้สวยๆค่ะ แนวรุ่นแรกที่ขึ้นตามธรรมชาติ ดอกแอปเปิลที่หน้าบ้านค่ะเพื่อนๆ ไม่รู้ว่ามันจะติดลูกไหม ดอกสวยสวย ซากุระ ดอกซากุระสวีเดนค่ะ สวยงามมากเพื่อนๆ เดี๋ยวแห้งขึ้นตามธรรมชาติเดี๋ยวเขาก็มาตัดทิ้งแล้วค่ะ ตัดออกไปนี่ทำไอ้ ทำไวน์ก็ได้นะเพื่อนๆ ทำเป็นน้ำหอมก็ได้ แต่อยู่ที่นี้เขาประเทศนี้เขาตัดทิ้งไป ตรงโน้นก็สวย จะพาเดินดู เดินออกกำลังกายเดินถ่ายรูป ขาของป้าน่ะมัน ยึดกันนะเพื่อนๆป้าไม่ชอบ เดินออกกำลังกาย ฮัลโหล Promenera jag. Jag har promenera. Det är min kanena. ไอ โดลิก อ๋อ Jag skön idag. Jätteskön idag. อ๋อ <laughs> ลูกค้า พอดีเดินมาเจอเขา ฟีแน่ อ๋อ เอาดูเด็กน้อยขี่ รถสกูตเตอร์เล่น ฮัลโหล ว่าแอนนี้ <laughs> Duktig du kan. Du kan köra duktig. <laughs> หาถ่ายรูปเพื่อนๆ เดี๋ยวนี้อะไรก็แพงแพงเพื่อนๆ อ๋ออันนี้ไม่แพงแค่ตีนี่ไอ้หกสิบเก้าโครน อันนี้เจ็ดสิบเก้าหลายสี สวยงาม สวยงามมากค่ะ แตงโมแตงโม พรุ่งนี้วันแม่เพื่อนๆ ดอกไม้สวยสวย นี่ก็สวยงามเพื่อนๆ ดอกไม้นี้เขาซื้อไปปลูกพอให้มีความสุขค่ะ อยู่ได้สามเดือนนี่พริก หยวก นี่ออกดอกและต้นเล็กๆมะเขือเทศ <laughs> ออกใบแล้ว ป้าซื้อชิปไปให้ ไอ้ลูกของเพื่อนที่เขาจะเอา ไอ้ ที่รองที่นอนไปให้ลูกชายค่ะ
Jag känner vad skönt att gå barfota.
อ๋ออ๋อ
Med dig.